Elevate Love Vibration The Mind Master.
ครูฤทธิ์เริ่มหัวข้อวันนี้เลยเนาะ วันนี้เป็นหัวข้อที่ เป็นเทคนิค มัดใจผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงค่ะ ผู้ชายโลกส่วนตัวสูงอ่ะเราเรียกว่า introvert นะคะ introvert เนี่ยเป็น คนที่โลกส่วนตัวสูงอ่ะ เป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยค่ะ ผู้หญิงบางคนก็เป็น เอ้ยแล้วผู้ชายอ่ะถ้าเป็นเนี่ยเป็นหนักกว่า เป็นแล้วแบบ เหมือนอารมณ์เขาดำดิ่งอยู่ในโลกเขาเลย จนเขาลืมเราไปเลยแบบนั้นเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ย ครูลิจะมาบอกให้สามวิธีที่เราจะมัดใจผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงนะ ครูจะบอกสามเทคนิค แต่ก่อนอื่นเนี่ย สิ่งที่สำคัญมาก ก่อนที่เราจะมัดใจเขาเนี่ย เราต้องดูเขาให้เป็นก่อนถูกไหม เราต้องดูผู้ชายของเราให้เป็นก่อนว่าผู้ชายของเราเนี่ย เป็นผู้ชายแบบไหนค่ะ จริงๆผู้ชายอ่ะมีหลายแบบมากนะ บางคนเขาก็แบ่งผู้ชาย เออ แบบอัลฟาเบลต้าอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่สำหรับครูลิศเนี่ย ก็จะถ้าถ้าแบบครูครูลิศไม่ได้แบ่งออกมาเป็นประเภทแบบชัดเจนนะ แต่สำหรับเวลาที่ครูลิศดูอ่ะ ครูลิศก็จะดูแค่ผู้ชายเจ้าชู้ <laughs> ผู้ชายโลกส่วนตัวสูง ผู้ชายที่รักครอบครัวอย่างเงี้ย เออ ก็จะดูประมาณนี้เท่านั้นค่ะ ผู้ชายที่ อ่า ถ้าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย ก็จะประมาณผู้ชาย เอ่อ อัลฟา อัลฟาก็ ชอบสังคม มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม นั่นแหละ เขาจะชอบอะไรที่มันแบบ ชอบไปทำความรู้จัก ชอบไปจีบผู้หญิง อ่า แล้วเขาก็จะเจ้าชู้ไง แต่ถ้าผู้ชายที่เป็นเบลต้า เขาก็จะออกแนวแบบไม่สุงสิงกับใคร แล้วก็ครูลิจะให้เขาเป็นเหมือนรักครอบครัวอะไรเงี้ย เออ เขาก็จะไม่เจ้าชู้ แต่ ผู้ชายโลกส่วนตัวสูงเนี่ยก็จะแยกออกไปอีกแบบหนึ่งเลย เขาจะผู้ชายบางคนโลกส่วนตัวสูง แต่ก็เจ้าชู้นะ อ่า ใช่ไหม เจ้าชู้เงียบอะไรอย่างเงี้ย คือผู้ชายเจ้าชู้บางคนเขาก็ เจ้าชู้แล้วก็ยังโลกส่วนตัวสูงด้วยไง อืม ดังนั้นเนี่ยเอา วิธีหรือว่าสัญญาณเนี้ยไปดูก่อนนะว่าผู้ชายที่เราคบอยู่หรือคุยอยู่ด้วยเนี่ย เป็นผู้ชาย introvert หรือเปล่า หรือเป็นผู้ชายโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่า อืม ครูลิจะให้สามสัญญาณนะคะ สามวิธีดูผู้ชาย วิธีแรกเนี่ย ให้สังเกตแบบนี้นะ เขาจะชอบมาหมายหายเออทักบ้างไม่ทักบ้างเออเหมือนแบบ อยากคุยก็คุย ไม่มีอารมณ์จะคุยก็ไม่คุยนี่แหละค่ะคือผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงอืมผู้ชายบางคนเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ เขาไม่ได้มีผู้หญิงอื่นเลยนะแต่ด้วยนิสัยเขาอะค่ะเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูง คนที่โลกส่วนตัวสูงคืออะไรคะคือคนที่ชอบอยู่ตัวคนเดียวชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองชอบ คือชอบมีความสุขกับตัวเองอะค่ะสามารถมีความสุขกับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องอ่าไม่ต้องมีผู้หญิงมาเติมเต็มก็ได้ไม่ต้องไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้บางทีแค่นั่งอยู่ในห้องคนเดียวเงียบๆฟังเพลงอ่านหนังสือเขาก็มีความสุขแล้วหรือเขาอาจจะมุ่งมั่นอยู่กับการ ศึกษาอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงเหมือนกันซึ่งเวลาที่เขาโลกส่วนตัวสูงเนี่ยเขาจะไม่อยากให้ใครมายุ่งเลยค่ะจะไม่อยากแม้แต่ผู้หญิงที่เขารักก็ตามเหอะเขาก็ไม่อยากให้มายุ่งนะเพราะมันเป็นนิสัยค่ะนิสัยที่แบบเออขอคิดอะไรคนเดียวขอใช้เวลาที่เหมือนอยู่กับคนเดียวแล้วไม่มีความสุขอะเออนี่แหละคือผู้ชายที่ introvert นะคะ ข้อแรกก็คือที่บอกว่าเขาจะมาหมายหายทักบ้างไม่ทักบ้างเพราะว่าเขาเอาเวลาไปอยู่กับตัวเองไงแล้วพอเขาอ่ะโอเคเขา อยู่กับตัวเองพอแล้วเขาถึงค่อยมานึกถึงเราแล้วก็ค่อยทักหาเรานี่แหละค่ะคือผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เราเห็นผู้ชายที่มาจีบเนี่ยชอบมาหมายหายหรือบางทีเนี่ย เราเราก็พอสืบมาเขาก็ไม่ได้มีใครนะทำไมเขาชอบมาหมายหายจังเดี๋ยวก็ตอบเดี๋ยวก็ไม่ตอบเอาเราอาจจะสังเกตเขาได้อย่างหนึ่งว่าเออเขาอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะก็ลองดูเขาค่ะแล้วเดี๋ยวเราดูมาดูข้ออื่นพิจารณาเพิ่มด้วย แล้วถ้าครบสามข้อเนี้ยก็ค่อนข้าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแล้วเราค่อยมาใช้เทคนิคมัดใจอ่า แล้วผู้ชายแบบนี้เขาจะไม่รีบค่ะ คือ เวลาคนที่ไม่ไม่เป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนี่ยเขาจะรีบจีบรีบทำคะแนน รีบให้ผู้หญิงตกลงปรงใจเขาจะไม่หายเลยเขาจะแบบทักทุกวันสม่ำเสมอแต่ผู้ชาย intro เนี่ยเขาไม่สม่ำเสมอค่ะเขาจะเอออยากทักก็ทัก เขาไม่รีบด้วยค่ะเขาค่อยๆศึกษาดูใจผู้หญิงไปเรื่อยๆ มีเวลาก็อยู่กับตัวเองไป พออยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขแล้วไปทำนู่นทำนี่แล้วถึงค่อยมาทักเรา เนี่ยเขาไม่เร่งความสัมพันธ์ค่ะนี่แหละคือผู้ชายที่ introvert หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งข้อแล้วนะข้อที่สองนะคะก็คือว่า เขาเนี่ยจะชอบพิมพ์มากกว่าชอบคุยโทรศัพท์ค่ะ ถ้าใครมีแบบผู้ชายที่คบอยู่นะ แล้วแบบ โทรไปไม่ค่อยรับ หรือไม่ค่อยโทรหาเรา แต่เวลาเราพิมพ์แล้วก็ตอบ หรือว่าจะทักเรามาทางข้อความมากกว่าเนี่ย อันนี้แหละค่ะ เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกว่า เขาเป็นผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงเนี่ย เขาจะให้เวลากับตัวเองก่อนเสมอ แล้วเวลาว่างเขาถึงค่อยไป ตอบ ค่อยไปทักเรา นี่แหละค่ะ คนที่โลกส่วนตัวสูงอ่ะ เขาจะ คือเขามีความสุขอยู่กับทำอะไรด้วยตัวคนเดียวใช่ไหม อ่า แบบอยู่คนเดียว เขาให้ความสำคัญของตัวเองมาก่อนเลย ตัว ตัวเขามาก่อน เดี๋ยวพอเขาว่างเขาค่อยไปตอบ นี่แหละค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณโทรไปหรือว่าอยากคุยเดี๋ยวนี้อยากคุยตอนนี้ ถ้าเขาไม่รับเนี่ย คือเขาไม่อยากคุยไง เออ คือเขาไม่ได้อยากคุย เขาอยากอยู่คนเดียวก่อน เข้าใจไหม เขาอยากอยู่คนเดียวก่อน เออ นั่นแหละค่ะ ใครที่อ่ามีผู้ชายแบบนี้มันครูฤทธิ์คะหนูไม่เข้าใจเลยค่ะ แบบ หนูทักเขาก็ทักนะคะ คุยเขาก็คุยอย่างบางทีคุยแบบตอบมาเยอะมากเลย ถามอะไรก็ตอบเป็นพารากราฟแบบเยอะมาก แต่โทรเนี่ยไม่โทรหาเลยค่ะ หนูโทรไปก็ไม่ค่อยรับ ไม่โทรหาหนูอีก คือผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงเนี่ยเขาจะไม่ชอบคุยค่ะ เขาจะชอบพิมพ์ เพราะว่าพิมพ์อ่ะมันพิมพ์เมื่อไหร่ก็ได้ไง เออ ก่อนนอนมาพิมพ์ก็ได้ หรือว่าเวลาว่างจากการทำธุระทำงานตัวเองค่อยมาพิมพ์ก็ได้ แต่ถ้าคุยอ่ะมันต้องเดี๋ยวนั้นไง ซึ่งเดี๋ยวนั้นอ่ะเขาไม่ได้เอาเวลาตรงนั้นให้ไง โอเคปะนี่ เนี่ย แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงนะ มีอยู่ข้อหนึ่งที่มันเป็นข้อที่แบบนิดๆอะที่ส่วนใหญ่เขาเป็นก็คือว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้รำคาญนิดนึง อ่า คือเวลาอยู่คนเดียวมันสบายใจไง มันมันไม่ต้องมีอะไรให้มาแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ เออ ไม่ต้องมามีใครมาเรียกร้องหรือต้องคุยโทรศัพท์เดี๋ยวนั้น ดังนั้นเนี่ยเวลาที่สมมุติโทรไปแล้วไม่รับแล้ว เออ แบบ คือเหมือนโทรโทรกระหน่ำหลายๆสายเงี้ย เออ แล้วแบบ เขาก็ไม่รับเพราะว่า ก็ก็เขาโลกส่วนตัวสูงไง เขายังไม่รับไม่สะดวกรับเงี้ย แล้วถ้าทำอย่างนั้นบ่อยๆนะ เขาจะคือเขาขี้รำคาญนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเออมันมากไปนะ แค่ไม่รับครั้งสองครั้งก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าโอเคเดี๋ยว เราโทรกลับ เดี๋ยวเราตอบกลับแค่นั้นพอ อืม โอเคค่ะ สัญญาณที่สองคือเขาชอบพิมพ์ไม่ชอบคุย แล้วข้อที่สามนะคะ สัญญาณที่สามก็คือว่า เขาไม่ค่อยชอบไปไหนเท่าไหร่ค่ะ เอ่อ เคยมาคุณชวนเขาไปเที่ยว ชวนเขาไปทำนู่นทำนี่ เขาจะ เหมือนบอกปฏิเสธแล้วก็ไม่ว่าง อ่า เราต้องดูผู้ชายของเราว่าเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไหมก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้จักผู้ชายของคุณน่ะ คุณจะเป็นยังไง ผู้หญิงส่วนใหญ่ใช่ไหม ผู้ชายไม่รับโทรศัพท์ก็จะงอน ก็จะประชด ชวนไปไหนไม่ไป คุณก็จะคิดว่ามีคนอื่นใช่ไหม ไม่ว่างไปกับฉัน ไปกับคนอื่นใช่ไหม ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีใครเลย เขาไม่ได้ไปกับใครเลยจริงๆ แต่เขาไม่ชอบไปเที่ยว เขาชอบอยู่คนเดียว เงี้ยแหละค่ะ นี่แหละคือผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูง เขาเวลาเราชวนไปไหนเขาไม่ไปเลยนะ บางคนเนี่ย เออไม่ว่าง ชวนอ่ะอาทิตย์ต่อไปก็ไม่ว่าง แล้วก็บอกว่า เออ ติดไปกับแม่ ติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนปฏิเสธหลายครั้ง แล้วผู้หญิงก็คิดไปว่า เออ เขามีคนอื่นก็มีไง แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนี่ย เขาก็จะปฏิเสธอยู่ร่ำไปนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าผู้ชายของคุณเป็นคนเจ้าชู้นะ แล้วปฏิเสธก็อาจจะไปคนอื่นจริงๆค่ะ เราต้องดูผู้ชายของเราให้เป็นไง ถ้าเราดูไม่เป็นเราจะเข้าใจเขาผิดเลย โอเคไหมอืม โอเคนะคะ ชวนไปเที่ยวยากค่ะ ต้องรอให้เขาชวนเอง หรืออาจจะแค่เย็บๆไปคุณชวนแต่ไม่ต้องหวัง โอเคไหม ไม่ต้องหวังว่าเออเขาจะไป อาจจะแค่ชวนไว้แต่วันดีคุณคืนดีเขาโอเคฉันเขาอยู่กับตัวเองเกินพอแล้วเขาอาจจะชวนคุณไปเองเลยก็ได้ นั่นแหละค่ะ มาครบสามข้อแล้ว คราวนี้ครูลิศจะบอกเทคนิคมัดใจผู้ชายโลกส่วนตัวสูงนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือคุณจะต้องรักษาระยะห่างกับเขาค่ะ เพราะว่าคุณเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงใช่ปะเออ พอคุณเข้าใจแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยว่า อืม โอเค เธอเอาเวลาให้ตัวเธอก่อน เวลาของที่เหลือของเธอถึงเธอถึงจะมานึกถึงฉัน อันนี้แหละค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนั้น หรือเขาอาจจะแบบหมกมุ่นอยู่กับงานมากมากก่อน แล้วเราเนี่ยอาจจะเป็นที่สองรองจากเวลาที่เขาไปทำงาน หรือเวลาที่เขาอยู่กับตัวเอง ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจแล้วก็ให้เวลาเขาไปเลยค่ะ ก็อยากเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำ เขาอยากไปอยู่คนเดียวก็ให้เขาไปเลย เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบเซาซีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปอะไรมากมายค่ะ เขาเงียบเราก็เงียบไป ต้องแบบนั้น แล้วเวลาที่คุณรักษาระยะห่างเขา การรักษาระยะห่างคือการให้เวลาเขาได้อยู่กับตัวเองนั่นแหละค่ะ คือการรักษาระยะนะ เออ เขาจะคุยอ่ะเราก็คุย เราทักไปบ้างเขาไม่ตอบอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาว่างเขาตอบ นี่ค่ะ การที่เขาว่างแล้วเขามาตอบ เราค่อยโอเค เราไม่ได้เร่งรีบที่จะรัวๆส่งข้อความ อันนี้คือการเกรงใจเขาแล้วก็รักษาระยะห่างกับเขาค่ะ อืม แล้วผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้หญิง ผู้ชายโลกส่วนตัวสูงจะชอบผู้หญิงแบบนี้มากเลย จะชอบผู้หญิงที่เหมือนให้เกียรติเขาอะไม่ได้ไปลุกล้ำเวลาของเขาหรือว่าพื้นที่ของเขา ให้สเปซเขาให้เวลาของเขา เวลาที่เขาโอเคแล้วว่างแล้วอยากคุยเขาค่อยมาคุยอย่างนี้แหละค่ะ คือผู้เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเขาจะผู้ชายแบบนี้เขาจะชอบมากเลย เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้แบบ เข้าใจเราดีอ่ะเออเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบนี้ ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงเรา โอเคไหม คือผู้หญิงคนนี้เข้าใจที่เราเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ทั้งๆที่บางทีเราไม่ได้บอกเลยอ่ะพอเขาเข้าใจเสร็จอ่ะเขาให้ระยะห่างเราให้เวลาเรา เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่เหมือนมองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องบอกผู้หญิงก็รู้ อันนี้แหละค่ะเขาก็จะชอบเรามากเป็นพิเศษกว่าคนกว่าผู้หญิงคนอื่นที่ไม่เข้าใจอ่ะมัวแต่แบบเรียกร้องหาเวลาจากเขาว่างหรือยังว่างก็ตอบหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ๊ยแล้วเขาเป็นคนขี้รำคาญใช่ไหมเขาจะแบบเออถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องตอบไม่ต้องคุยแล้วแบบ หายไปเลย เออแบบนี้แหละค่ะหายไปเลยนะผู้ชายโลกส่วนตัวสูงเนี่ยเขาจะไม่แคร์เลยนะแล้วยิ่งผู้หญิงไปโวยวาย วุ่นวายกับชีวิตเขามากเนี่ยเขาเทเลยค่ะเขาตัดเลยเพราะเขาอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขอ่ะเออเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาอะไร เอาผู้หญิงมาวุ่นวายเงี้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 ยเออเขาก็ปวดหัวรำคาญอ่ะเขาก็โอเค เออไปไปเลยก็ได้นี่แหละค่ะบางคนเขาก็จะบอกเป็นนัยๆเลยนะว่าเออเธอลองไปคบคนอื่นบ้างไหมเธอลอง เออเราลองแบบคุยน้อยลงไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นเพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกแบบไม่โอเคกับเราแล้วไงคะเพราะเราอ่ะไม่ได้เข้าใจเขาไง อืมไม่ได้ให้เวลาเขา ที่จะอยู่คนเดียว มาต่อไปนะคะข้อที่สองก็คือว่า ข้อที่สองก็คือว่ามันก็ลิงก์มาจากข้อเมื่อกี้แหละค่ะที่ พอเราให้เวลาเขาใช่ไหมคะเราเหมือนเราเข้าใจเขาอะแล้วก็รักษาระยะห่างโอเค ยูไปทำงานของยูไปยูไปมีเวลาของตัวเองไปส่วนฉันก็ จะหาความสุขกับตัวฉันเองฉันก็จะทำงานของฉันฉันก็มีหน้าที่ของฉันเออเนี่ยคุณจะต้องอันนี้คือการรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันแต่ละคนมีโลกส่วนตัวมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ข้อที่สองก็คือว่าคุณต้องไม่เซาซีเขาค่ะ ไม่เซาซีคือเหมือน ไม่ก็คือไม่เรียกร้องขอเวลาเขานั่นแหละค่ะ เวลาเขาไม่ตอบเงี้ยบางคนก็เซาซีตอบสิ ครูเอ่อฟ้าร้อง <laughs> ตอบสิ เอ่อทำอะไรอยู่ ตอบตอนนี้ไม่ได้หรอ ไม่ว่างหรอ เออพรุ่งนี้ว่างไหม เจอกันได้ไหมอะไรเงี้ย บางคนก็ถามแล้ว แล้วถ้าเขาไม่ตอบก็ยังตกลงยังไงเนี่ย คืออะไร ตอบนิดนึงก็ได้ว่าไม่ว่างหรือว่าง ตอบหน่อยไม่ได้หรอ เห็นไหมอันนี้ก็เริ่มเซาซีเขาแหละ ถูกปะนี่ ดังนั้นเนี่ย คือผู้หญิงส่วนใหญ่อะเป็นผู้หญิงที่ ครูเลยเข้าใจว่าผู้หญิงเราเป็นคนชอบหาคำตอบ ชอบความชัดเจน ไปก็ไป ไม่ไปก็บอกสิ อ่า ผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ชอบก็บอก ไม่ไปก็บอก แค่บอก ไม่ได้หรอ เออ แต่ผู้ชายเขา เขาจะบางคนผู้ชายโลกส่วนตัวสูงเนี่ย เขาจะแบบ อืม ไม่ ไม่บอก บางคนเขาไม่พูดเลยนะ เหมือน เหมือนเราต้องรู้เองอะค่ะ เหมือนเราต้องแบบ ถ้าเรา คือถ้าเราดูสัญญาณแล้วว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนี่ย เราจะต้องเข้าใจเองเลยว่า โอเค ถ้าเขาเงียบก็คือเขาไม่ได้อยากให้มาเซาซี เขาไม่ได้อยากให้มาวุ่นวายตอนนี้ ปล่อยเขาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขา ว่าง เขาโอเค เขาก็จะมาคุยกับเราเอง อืม ผู้หญิงที่ชอบผู้ชายโลกส่วนตัวเนี่ย จะต้องแกร่งมากนะคะ <laughs> โอเค มาข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ก็คือว่า คุณจะต้องเข้าใจค่ะ แล้วก็ รักในแบบที่เขาเป็น เออ อันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจเขาแต่แรกว่าเขาเป็นคนแบบนี้ คุณจะยังไงอ่ะ คุณจะเรียกร้อง คุณจะโวยวาย คุณจะงอแง คุณจะ คุณจะทำ เออ เขาเรียกว่า คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คำตอบอ่ะ อืม นั่นแหละ เขาจะ คือเหมือนคุณไม่เข้าใจเขาไงว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ถ้าคุณเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง คุณจะไม่ไปวุ่นวาย เวลาที่เขาต้องการอยู่คนเดียวเลย โอเคไหม ก็ไปดูสามสัญญาณนั้น แล้วเวลาที่ ถ้าคุณอยากจะมัดใจผู้ชายที่โลกส่วนตัวสูงเนี่ย คุณต้องเข้าใจเขาแล้วก็รักในแบบที่เขาเป็นมากๆค่ะ บางคนบอกว่าครูฤทธิ์คะ แล้วทำไมเราจะต้องไปเข้าใจเขาขนาดนั้นคะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราจะต้องไปรักเขาขนาดนั้น เขาเข้าใจเราบ้างไหมว่าเราก็อยากได้เวลา เราก็อยากมีเวลาส่วนตัวกันบ้างอ่ะ เออ เขาเข้าใจเราบ้างไหมคะว่าผู้หญิงก็ต้องการเวลา ต้องการอยู่ด้วยกัน มีเวลาอยู่ด้วยกัน บ้างก็ยังดี แบบเขาไม่ ไม่ ไม่ให้เลยอ่ะ ให้น้อยมากอ่ะ แล้วจะรักกันไปทำไม อ่า นั่นแหละ มันก็จะย้อนกลับไปที่ ครูฤทธิ์เคยบอกไว้ว่าวิธีการเลือกผู้ชายค่ะ คือคุณต้อง ยอมรับใน คือคุณเลือกแล้วอ่ะ เออ คุณเลือก คุณก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบบนี้ไง ผู้หญิงบางคนนะ ไม่เขาเรียกว่าเร่งในความสัมพันธ์น่ะแค่ผู้ชายมาจีบก็อ้ายผู้ชายมาจีบหนูเอาหนูเอา แบบ แบบรีบเป็นแฟนเลยรีบจีบรีบเอารีบแบบ อยากเป็นแฟนเร็วๆแต่ไม่เคยที่จะใช้เวลาดูกันเลยไม่เคยดูนิสัยใจคอเขาให้ดีก่อนแล้วถึงเลือกไง การที่คุณใช้เวลาตรงนี้การที่คุณไม่เร่งความสัมพันธ์เนี่ยข้อดีคือคุณจะเลือกผู้ชายที่คุณชอบจริงๆค่ะ เพราะบางทีเนี่ยคุณไม่เลือกให้ดีก่อนน่ะแล้วพอคุณมาเจอผู้ชาย introvert ใช่ไหมผู้ชายโลกส่วนตัวสูง กลายเป็นคุณไม่ชอบอ่ะเพราะว่าคุณชอบผู้ชายที่เอาใจให้เวลาคุณ แต่ผู้ชายแบบนี้ไม่ใช่เลยค่ะผู้ชายแบบนี้คือไม่เอาใจนะเออเขา โลกส่วนตัวสูงอ่ะเออคุณอาจจะต้องเป็นคนที่เอาใจเขามากกว่านี่แหละ ก็คุณเลือกแบบนั้นเองไงคุณก็เลยต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยการเลือกผู้ชายจึงสำคัญมากค่ะมากค่ะ <laughs> คุณต้องมีมาตรฐานของคุณถ้าคุณไม่ชอบแบบนี้ก็คือไม่ต้องเอาเลยเพราะถ้าเอามาเนี่ย คุณก็จะรู้สึกอึดอัดอยู่ดีอ่ะคุณต้องเลือกผู้ชายในแบบที่คุณชอบจริงๆให้ได้ค่ะแล้วคุณจะสบายแล้วคุณจะจะรู้สึกว่าเออความรักมันไม่ทำให้เราลำบากเลยมันเสริมกันไปด้วยกันได้ดี ผู้หญิงที่ ที่เขามี passion น่ะเขาจะเข้าใจผู้ชายโลกส่วนตัวสูง เขาจะอยู่กันได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการเวลาจากผู้ชายเลยเขาก็มีอะไรทำเขาก็มีกิจกรรมทำดังนั้นเนี่ยเขาจะ match กับผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายแบบนี้ก็จะชอบผู้หญิงที่มี passion ชอบผู้หญิงที่แบบ โอเคเข้าใจฉันขอเวลาส่วนตัวคุณไปมีเวลาส่วนตัวไปมีโลกส่วนตัวเดี๋ยวพอเวลาส่วนรวมของเราเรามีเวลาว่างเราค่อยมาจอยกันแล้วค่อยมีมามีความสุขกัน อาจจะอาทิตย์ละครั้งเดียวก็โอเคนี่แหละค่ะ คุณต้อง เลือกผู้ชายให้เป็นแต่แรกแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขอืมไม่ใช่ใครก็ได้เข้ามาในชีวิตแล้วเอาหมดไม่เราต้องเลือกก่อนเคยได้ยินมาเขาบอกว่า อะไรนะ เอ่อทำไมผู้ชายมันมันมันไม่ดีเลยมันเลวเขาก็บอกว่าให้ท่องไว้ว่า ฉันเลือกเองฉันเลือกเองฉันเลือกมาเอง <laughs> หรือแบบบางคนแบบ ทำไมลูกมันไม่ได้ดังใจฉันเลยทำไมลูกถึงแบบเป็นเด็กแบบนี้นะไม่เข้าใจ ท่องไว้ในใจให้ใจเย็นๆท่องไว้ ลูกฉันเองค่ะลูกฉันเอง ลูกฉันก็นิสัยฉันก็ยีนฉันนั่นแหละก็ตัวเธอนั่นแหละตัวฉันนั่นแหละ ลูกก็เลยก๊อปปี้ฉันมานี่แหละค่ะก็คือ มันคือทุกอย่างคุณเลือกเองไงมันมาจากการที่คุณเลือกของคุณเอง <laughs> จะไปโทษใครไม่ได้ไงเข้าใจปะเออดังนั้นเนี่ย ครูลิศนะทำชุด ซีรีส์ความรักไว้อะค่ะ ซีรีส์ความรู้ศาสตร์ความรักไว้ ข้อการเลือกผู้ชายเนี่ยเป็นข้อที่สองเลยเออเป็นข้อที่สองหรือข้อแรกๆนะคุณลิจะไม่ได้เป็นข้อแรกๆเลยที่คุณต้องดูผู้ชายให้ดีค่ะ ดูผู้ชายว่าเป็นตามมาตรฐานคุณหรือเปล่าสำคัญมากดูผู้ชายว่าเป้าหมายในชีวิตเขาตรงกับเราหรือเปล่าถ้าไม่ตรงเนี่ยเสียเวลาค่ะเสียเวลามาก ถ้าคุณเลือกผู้ชายที่ได้มาตรฐานเนี่ย ชีวิตคุณจะ happy จะมีความสุขค่ะความรักคุณจะไม่ทำให้คุณปวดหัวไม่ทำให้พลังงานคุณ drop ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการมีความรักเลยนี่ผู้หญิงที่ฉลาดคือผู้หญิงที่เลือกผู้ชายเป็นนะคะเราต้องเลือกผู้ชายเป็นตั้งแต่แรกแล้วเราจะสบายค่ะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้นะคะวันนี้ให้ไว้สองเรื่องเลยคือเรื่องการดูสัญญาณผู้ชาย introvert นะคะหรือว่าผู้ชายโลกส่วนตัวสูงกับ เทคนิคมัดใจผู้ชายโลกส่วนตัวสูงค่ะโอเคค่ะวันนี้ครูฤทธิ์ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ